สนใจบ้านโครงการใหม่ของ พี วี Property ไหมคะ พี่คะรับใบปลิวไปดูหน่อยก่อนไหมคะ พี่คะลองลองดูก่อนไหมคะ เป็นบ้าน
คุณไอซ์อะ ทำงานอย่างหนักทุกๆวันอ่ะเขาต้องมาแจกใบปลิวที่นี่ค่ะ
งั้นเหรอ
คุณวิกกี้ไม่สงสารคุณไอซ์เหรอคะ
จะทำไงได้ล่ะ ก็น้องของฉันน่ะเขาอยากจะพิสูจน์ตัวเอง ว่าไม่ต้องพึ่งที่บ้านเขาก็จะอยู่ได้ด้วยตัวเอง
เตรียมตัวให้ดีล่ะ ลูกค้าคนนี้สำคัญกับเรามากเลยนะ ไอ้ นี่เธอยังแจกใบปลิวไม่หมดเลยนะ เธอกลับเข้ามาในออฟฟิศทำไม
ขอโทษนะคะคุณเตย แต่ข้างนอกแดดมันร้อนมากเลยอะค่ะ ฉันเลยกะจะมานั่งพักสักแป๊บหนึ่งอะ
แต่นี่มันไม่ใช่เวลาพักนะ
เออ ฉันขอพักแค่สักห้านาทีได้ไหมคะ
คุณเตยคะ ให้ไอซ์เขาพักสักหน่อยเถอะค่ะ ขืนให้ไอซ์เนี่ยออกไปแจกใบปลิวต่อได้เป็นลมแน่ๆเลยค่ะ ดูสิเนี่ยหน้าซีดแล้วเนี่ย
ฉันไม่สน ถ้าเธอแจกใบปลิวไม่หมด ก็ไม่ต้องพัก สวัสดีค่ะคุณเฟิร์ส ข้างนอกอากาศร้อน ดื่มน้ำเย็นๆก่อนไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ ผมรีบ
อ่า ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มคุยโปรเจกต์กันเลยนะคะ นุ่น เดี๋ยวช่วยพาคุณเฟิร์สเนี่ยไปห้องรับรองทีนะ แล้วก็ช่วยนำเสนองานให้คุณเฟิร์สเขาฟังด้วย
เชิญทางด้านนี้ค่ะ
เดี๋ยว
มีอะไรหรือเปล่าคะคุณเฟิร์ส
คือผมอยากให้พนักงานคนนี้เนี่ยเป็นคนเสนอโปรเจกต์ให้กับผมนะครับ
ว่ายังไงนะคะ แต่ว่ายายเนี่ยมันทำงานไม่ได้เรื่องเลยนะคะ ฉันกลัวว่าจะทำให้คุณเฟิร์สเสียเวลาเปล่าๆอ่ะ แบบเอาอย่างนี้ดีไหมคะ เดี๋ยวให้ฉันเนี่ยเป็นคนนำเสนองานให้คุณเฟิร์สฟังแทนไหมคะ
นี่คุณเตย ฟังที่ผมพูดไม่รู้เรื่องเลยไง ผมบอกว่าผมจะให้พนักงานคนนี้มาเสนองานให้ผม
แต่ว่าฉันไม่ว่างนะคะ ฉันต้องเอาใบปลิวนี่ไปแจกให้เสร็จก่อน
แจกใบปลิวงั้นเหรอ เท่านี้ก็ไม่มีใบปลิวให้แจกแล้วนะ
นี่ไอ้ มัวยืนบื้ออยู่ได้ รีบพาคุณเฟิร์สไปที่ห้องรับรองสิ
เชิญด้านนี้ค่ะคุณเฟิร์ส
เธออีกคน ยืนบื้ออยู่ทำไมล่ะ เก็บสิ
ค่ะ
เอองั้น เรามาเริ่มกันเลยนะคะ
เดี๋ยวก่อนสิ ไม่ต้องรีบไปหรอก ฉันโทรไปยกเลิกนัดหมดแล้วอะ วันนี้ ฉันมีเวลาว่างให้เธอทั้งวันเลย
ค่ะ
แล้วนี่ เธอชื่ออะไรอะ
ชื่อไอซ์ค่ะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะไอซ์
ค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันค่ะ
แล้วนี่ เธอมีแฟนหรือยังอะ
เออ ฉันว่าคำถามนี้มันไม่จำเป็นกับการเสนองานเท่าไหร่นะคะ
สำหรับฉันต่อให้มีแฟนหรือไม่มีแฟนเนี่ย มันก็ไม่จำเป็น
อืม ฉันว่าคุณกลับไปนั่งที่เดิมดีกว่านะคะ
ทำไมอ่ะ เธอไม่ชอบหรอ แต่ผู้หญิงคนอื่นๆเนี่ย เขาก็ชอบกันทั้งนั้นนะ
คุณจะทำอะไรของคุณอะ
แหม ฉันก็แค่หยอกเธอเล่นก็แค่นั้นเองขำๆอ่ะ
ขำๆเหรอคะ แต่ฉันไม่ขำด้วยหรอกนะคะ
เฮ้ย จะจริงจังทำไมวะ ชีวิตเธอเนี่ยไม่มีอารมณ์ขันบ้างเลยหรือไง
แต่การที่คุณทำแบบนี้มันคือการคุกคามนะคะ จะให้ฉันอารมณ์ดีอีกเหรอ
เธอคิดจะไปไหนฮะ
เฮ้ยนี่ปล่อยฉันนะ ฉันบอกให้ปล่อยไง
ฉันไม่ปล่อย ยังไงวันนี้เธอก็ต้องเป็นของฉันมานี่
เอ้ย
ยิ่งยากยิ่งอยากได้
คุณวิกกี้คะ ฉันว่าคุณวิกกี้เนี่ยต้องรีบไปบริษัท พี วี Property โดยด่วนแล้วค่ะ
ทำไม มีอะไร
ก็นุ่นคนที่คุณวิกกี้ส่งไปจับตาดูคุณไอซ์ไงคะ เพิ่งรายงานฉันว่าคุณเฟิร์สพยายามจะทำอะไรบางอย่างกับคุณไอซ์อะค่ะ
ว่าไงนะ คุณเฟิร์สที่เป็นลูกค้าบริษัทเราเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ๊ย ไอ้บ้านี่
นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเสียงดังโวยวายแบบนี้
ก็อย่างพนักงานเนี่ยสิเอามาต่อยตาฉันเนี่ย
อะไรนะ อีไอ้นี่แกทำแบบนี้ไปทำไมเนี่ย
คุณเตยคะ คุณเตยต้องช่วยฉันนะคะ คุณเฟิร์นเขาจะลวนลามฉันค่ะ
ไม่จริงอ่ะแกเนี่ยมันโกหก ฉันยังไม่ได้ทำอะไรแกเลยมีแต่แกเนี่ยเข้ามาอ่อยฉันให้ท่าฉัน พอฉันไม่เล่นด้วยเนี่ยแกเข้ามาต่อยหน้าฉันเนี่ย
นี่คุณพูดแบบนี้ออกมาได้ยังไงอะทุเรศ
นี่เธอเป็นบ้าไปแล้วจริงๆเหรอไอซ์เธอไปทำแบบนั้นทำไมเธอรู้ไหมว่าคุณเฟิร์สเนี่ยเขาเป็นหุ้นส่วนสำคัญของบริษัทเรานะ เธอรีบขอโทษคุณเฟิร์สเขาเดี๋ยวนี้เลยนะ
นี่คุณเตยไม่เชื่อในสิ่งที่ฉันพูดเหรอคะ
จะให้ฉันเชื่อคำพูดที่ออกมาจากปากแกได้ไงฉันบอกให้แกขอโทษคุณเฟิร์สเขาเดี๋ยวนี้
ฉันไม่ขอโทษค่ะฉันไม่ได้ทำอะไรผิดทำไมฉันต้องขอโทษด้วยคะ คนที่ควรจะขอโทษฉันอะคือคุณเฟิร์สต่างหาก
โอ๊ยนี่ไอ้
จะไม่ขอโทษก็ได้นะ แต่ผมจะไม่เซ็นซื้อขายกับบริษัทของคุณอีกต่อไป แล้วก็จะถอนหุ้นจากบริษัทของคุณทั้งหมด
อะไรนะคะคุณเฟิร์สใจเย็นๆก่อนนะคะ นี่ไอ้แกไม่มีสมองบ้างเลยหรือไงฮะ แกไม่ได้ทำอะไรผิดแกก็ต้องขอโทษ แกต้องยอมลดศักดิ์ศรีของตัวเองซะบ้าง รีบๆขอโทษคุณเฟิร์สซะ แกอยากทำให้ทุกคนที่เนี่ยต้องเดือดร้อนเพราะแกหรือไง
มาได้ทันเวลาพอดีเลยค่ะคุณวิกกี้
พาฉันไปหาน้องสาวฉันที
ค่ะ
ลุกขึ้นมา
พี่
นี่ เธอเป็นใครเนี่ยอยู่ๆก็เดินเข้าห้องมา ไม่มีมารยาท
สวัสดีค่ะคุณวิกกี้
นี่คุณเตย คุณรู้จักกับผู้หญิงคนนี้ด้วยเหรอ
รู้จักสิคะก็คุณวิกกี้เขาเป็น
คุณกรวี ประธานเครือ JPC Group
ทีนี้ก็รู้แล้วนะคะว่าฉันเป็นใคร
เอ่อว่าแต่คุณวิกกี้มาทำอะไรที่นี่เหรอคะ
ฉันก็มาช่วยน้องสาวของฉันไง
น้องสาว
น้องสาว
คุณอย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะคะ ว่าคุณจะลวนลามน้องสาวของฉันอะ
ทำอะไร ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ คุณไม่มีหลักฐานเนี่ยอย่ามากล่าวหากันมั่วๆนะครับ
หรอคะ ทุกบริษัทที่อยู่ภายใต้เครือของฉันจะต้องติดกล้องวงจรปิดเพื่อรักษาความปลอดภัย แล้วที่นี่เนี่ยก็เป็นหนึ่งในเครือของฉัน มันก็ไม่ยากเลยนะคะ ที่จะหาหลักฐานจากกล้องวงจรปิด แล้วถ้าทุกอย่างเป็นความจริงอย่างที่น้องฉันพูด ฉันจะถอดบริษัทคุณออกจากเครือของฉัน
แล้วยังไงอะครับ ผมเป็นลูกค้าคนสำคัญบริษัทในเครือของคุณ พวกฝ่ายบริหารเนี่ยเขาต้องไม่พอใจแน่ๆ และอีกอย่างผมก็มีเงินตั้งมากมาย ถ้าคุณจะแจ้งความตำรวจทำอะไรผมไม่ได้
คุณแน่ใจเหรอคะ
แน่ใจสิ
ก้อย รายงานสถานการณ์บริษัทของคุณเฟิร์สให้ฉันฟังทีสิ
ได้ค่ะคุณวิกกี้ บริษัทของคุณเฟิร์สเนี่ยมีแนวโน้มที่จะล้มละลาย ในวันพรุ่งนี้เวลา แปดนาฬิกาค่ะ เนื่องจากสถานการณ์บริษัทของคุณเฟิร์สกำลังจะถูกถอดออกจากเครือ JPC Group ค่ะ
ว่าไงนะ
พอดีว่าฉันเนี่ยถอดบริษัทคุณออก แล้วก็ให้ทีมการตลาดแถลงข่าวเรียบร้อยละ ทีเนี้ยก็คงไม่มีใครช่วยคุณได้ แม้แต่เงินของคุณเอง เดี๋ยว คุณยังไม่ได้ขอโทษน้องสาวของฉันเลยนะคะ ถ้าน้องฉันให้อภัยคุณ บางทีฉันอาจจะใจดีขึ้นมาบ้าง
ไอ้ฉันขอโทษนะให้อภัยฉันเถอะนะ
แหมที่อย่างเงี้ยรีบขอโทษฉันเลยนะคะ คุณเฟิร์สที่น่ากลัวคนนั้นหายไปไหนแล้วล่ะ กระจอกจริงๆ ฉันไม่มีวันให้อภัยคนแบบคุณหรอกค่ะ ออกไปซะ
เอ่อฉันต้องขอโทษคุณวิกกี้ด้วยนะคะ คือฉันไม่รู้จริงๆอะค่ะว่าไอซ์เป็นน้องสาวของคุณวิกกี้อะ
มันไม่ผิดหรอกค่ะ ที่คุณไม่รู้ว่าไอซ์เป็นน้องสาวของฉัน แต่การที่คุณจะช่วยเหลือเหยื่อจากการถูกคุกคามแบบเนี้ย มันจำเป็นต้องรู้ด้วยเหรอคะว่าใครเป็นญาติกับใคร ไปขอร้องน้องสาวของฉันเถอะค่ะ ฉันให้เขาเป็นคนตัดสินใจ
ไอซ์ฉันต้องขอโทษเธอจริงๆนะ เธอไม่ต้องยกโทษให้ฉันก็ได้อะแต่ฉันอยากให้เธอรู้ว่าฉันรู้สึกผิดกับเธอจริงๆอะ
คุณเตยคะ คุณเป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะ แล้วก็เป็นห่วงว่าบริษัทของเราเนี่ยจะเสียลูกค้า แต่คุณก็ต้องรู้ด้วยนะคะ ว่าสิ่งไหนคือสิ่งที่ผิดหรือถูก ถ้าคุณรู้สึกผิดจริงๆแล้วเนี่ย ฉันไม่เอาความคุณก็ได้ค่ะ
แต่ฉันเนี่ยขอทำโทษคุณสักนิดนึงนะคะ ฉันจะให้ทางบริษัทของคุณพักงานคุณเป็นเวลาหนึ่งเดือน เพื่อปรับทัศนคติของคุณให้ดีขึ้นนะคะ
ฉันยอมรับบทลงโทษค่ะคุณวิกกี้ ถ้าอย่างนั้นฉันขอตัวไปเก็บของก่อนนะคะ
ไปรอฉันในรถก่อน เดี๋ยวฉันตามไป
ขอบคุณพี่มากเลยนะที่มาช่วยฉันอะ สุดท้ายฉันก็ต้องให้พี่ช่วยอยู่ดีอะ
แต่แกเก่งมากเลยนะ ที่อยู่ได้ด้วยตัวเองแบบเนี้ย
ตอนนี้ฉันรู้แล้วล่ะ ว่าไม่มีใครหวังดีกับฉันเท่ากับครอบครัวของฉันอีกแล้ว
น้องสาวของพี่เนี่ยโตขึ้นเยอะเลยนะ ทีเนี้ยแกจะกลับบ้านกับพี่ได้หรือยัง พ่อกับแม่เนี่ยคิดถึงแกมากเลยนะ
อืม เรากลับบ้านกันเถอะ